มีคนมาเซอร์ไพรส์พี่ด้วย
เอาสองคนนะไม่ใช่ว่าสองคนนะ
ฮะ
เอาแค่นี้แหละอยากสองคนนะ ได้ไหม
มีคนมาแอบเซอร์ไพรส์พี่ด้วยพี่จบมสาม <laughs> โอ้ แอบมาเซอร์ไพรส์พี่โอ้ยอ้วน ให้พี่ขี่กลับบ้านนะอ้วน <laughs>
ปกติมันจะได้กลับเลยบอกหรือว่ายังไง
ก็เสร็จแล้วก็ได้กลับเลย อ้วนเอาอะไรมาให้พี่
หรือเปล่า หรือเปล่า
ฮะ อ้วนเอาอะไรมาให้พี่ อ้วนมีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่หรอ วันนี้อ้วนมาโรงเรียนพี่ด้วยนะคะนะคะวันนี้พี่ปอจับเอ่อพี่ปอปักฉิมนะคะ อ้วนก็แอบมากับนะคะมากับพี่เลี้ยงสองคนนะคะวันนี้ นะคะพี่มี่กับพี่แบงค์นะคะ ลูกพี่บูมอยู่บ้านนะคะดูอยู่บ้านนะคะ เดินก็เร็ว
เอ๊ะ
อ่ะ
กล้ากัดล้อ มะเทมาแล้วนี่เนาะ
ฮะ
เอามะเทมาแล้วนี่
เอา
ไม่กล้ากัดไม่ตุกติกอะไรไม่ตื่นไม่อะไรด้วยซ้ำเนาะ
นิ่ง
มีได้แค่แขนขาอย่างเดียว
นิ่ง
เออเดินมาแบบเรื่อยๆไม่มีการตื่นไม่มีการวิ่งปะเงือกปะงักอะไรกับตัวหรอก
มีอย่างเดียวมีอย่างเดียวที่เดินคือตูดเดินสายตูดกันตีกันนะ
เดินสายตูดพลอง
เดินสายตูดมา
ปกติมันเดินมันก็ใส่ตูดเลยแต่ออกมาเดินสาย
มันเดินแบบชิลมากวันนี้มาไกลนะคะมาโรงเรียนพี่ปอเลยนะคะ
สิบโลอะไรวิ่งผ่านเฮ้ย
โอ้ ตกใจไหมตกใจสิบหรอมา
ไม่ ตกใจแค่เห็นมันยิงน้ำเขายิงน้ำตามทาง
<laughs> ตกใจรถน้ำ นะคะ เดี๋ยวพี่ก็ออกมาแล้วนะคะตอนนี้ ครูใหญ่อ่าพอให้โอวาทอยู่นะคะเดี๋ยวก็ออกมา
โอ้ยหกชั้นก็เต็ก
หกชั้น
มันก็สิเกินไปวะ
<laughs> หกชั้น
เดี๋ยวเปียก
หกชั้น
ปั๊บปั๊บเรียบร้อย
โอ้ ยนะคะ
น้ำหมักปู
เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาของควานควานโอปอนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะน้องมาไม่ได้บอกด้วยนะว่าน้องมานะคะ มีคุณพ่อจมนิดหน่อยว่า แอบเอาน้องมาทำไร <laughs> คุณพ่อมีจมนิดนึงว่าแอบเอาน้องมาเฮ็ดหยัง นะคะ
ไปดิไปไป
ไปไปเดี๋ยวรอติดตามชมนะจ๊ะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะนะคะวันนี้หมูอ้วนนะคะหมูอ้วนจักรีมา มาแอบเซอร์ไพรส์พี่โอปอปักฉิมนะคะที่โรงเรียนนะจ๊ะ
เดินเข้าหลังมันดีแล้วไม่หันกลับ
ฮะ
น้องเดินเข้าหลังซ้าย
หาเจอไหมใครมาเซอร์ไพรส์ เอาน้องมา ทำไม เอาน้องมาทำไมว่าฉันน้องอยากมา เอาเดินไปหาน้องว่ะเออน้องอยากมาน้อง <laughs> เอาน้องมาทำไมวะสัน <laughs> ไปนะ <laughs> ไปเลย บอกว่า มีคนแอบมาเซอร์ไพรส์พี่ <laughs> เจอแล้วเอาน้องมาทำไม <laughs> นะคะก็เป็นจบไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ ก็ ก้าวต่อไป <laughs> น้อง <laughs> เอามาจริงเหรอ เอาน้องมา <laughs> เอาน้องมาจริงเหรอ
เที่ยวมาครับ
เอาน้องมาจริงเหรอวะฉัน อะไรนะ โอ้เป็นฮานุอะไรวะ โอ้ เอาเอา เอา
เอาเอาเอา
เอาไม่เอาเอาเอาน้องมาแล้ว น้องมาแล้ว คือ จ้าก่อน นั่งลง เออกอดด้วยกอดด้วย กอดด้วยอ่ะ เออ นะคะนี่ เออเอาพี่ พี่ เอาพี่หาน้องหน่อยสิพี่น้องอุตส่าห์มาหา มันนี่น้อยเอาเร็วๆน้องอุตส่าห์มาไว้เซอร์ไพรส์นะอ้วนมาเซอร์ไพรส์พี่ ไปเร็ว หาน้องก่อน ถือถืออันนั้นให้น้องก่อนเออเอาดอกไม้ให้พี่แบงค์แล้วขี่น้องก่อน
เดี๋ยวห้ามไว้สิ
เออเอาดอกไม้ให้พี่แบงค์แล้วก็ขึ้นน้องก่อน น้องอุตส่าห์มาโอ้ย เอาวางไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยเก็บ ดูนะ ไป
ไม่ขี่ไม่ได้หรอ
นั่งไงเอาไปสิเออทางเขาก็กวักมือเรียกพี่พี่ก็ ไม่นั่นเลยอ่ะหอมหอมหอม หอมจุ๊บ เอ้ย เอออ้วน <laughs> เอออ้วนอ้วนเอออ่อนอ่อนอ่อนเอา <laughs> นะคะ ขึ้นเลยขึ้นเลยนั่นพี่นั่นมาทางพี่มี่ ขึ้นมาทางพี่มี่เลยเออ
น้องเองไปดิไปดิอ๋อ
เอาดีดี
น้อง ขึ้นเลยจับจับ
ไม่ลื่นไม่ลื่นมีเชือกจับอยู่เอาเลย ขึ้นดีดี
จับจับจับอ๋อ เอา
เอาจบ ยับยับอย่างนี้เลยยับอย่างนี้เลย
เออ
ยับอย่างนี้เลย
เออ
นั่นแหละเออแล้วก็ตั้งตรงนี้เนี่ย
นี่
เออ
เออหันมา
ตั้งเลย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 
เออ
ตั้งเลยมีการตบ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 ตั้งเลยพี่
เออ
เอาขึ้นทั้งหมดเลยนั่นน่ะ
เอาเอาเออเอาดอกไม้ถือดอกไม้ด้วยทีเนี้ย
เออ
เออ มานิดน้อยบนคอช้าง แม่แม่ เอ้ยเลิศค่ะ อ่า เออ นี่นะ
เอออีกจะในใส่ตู้เลยตู้ใส่ตู้ใส่ตู้
นู่นไปเลยค่ะ
ออกออกรูนู้นไปละ เอาเลยไปเลย ออกไปนู่นออกไปนู่น
ไปไปทางนู้นพอบอกไปทางนู้น
จะถ่ายรูปด้วย
ไปถ่ายรูป พอบอกไปถ่ายรูป